สวัสดีครับ ผมเพียวนะครับ วันนี้จะมาให้ดูราคา
ไม่อยู่ค่ะ
ตุ๊กตา
ตัวมันอันนี้เลย
จระเข้ตัวนี้นะครับ นุ่มนุ่มมากครับนุ่มมาก ราคา 990 บาทนะครับ
ตัวนี้คือตัว
ซื้อได้ที่บึงฉลากนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยเราพูด
แม่ราคาตัว
มี ตุ๊กตาหลายอย่างเลยนะครับ ที่บึงฉลาก บึงฉลาก ลืม มี สวนท่องเที่ยวมีแบบพวกตุ๊กตามี เยอะมากเลยนะครับ ตุ๊กตาเยอะมากนะครับตุ๊กตาเยอะมาก ตามคุณน้องเลยนะครับ มาเชิญ
ราคาเท่าไหร่คะ
990
สวัสดีค่ะในช่วงเย็นนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเหมียวค่ะในชื่อว่าเหมียวนะคะ ราคา 900
90
บาทค่ะ อันนี้คือน่ารักมากเลยนะ ชื่อว่าเหมียวค่ะมีตัวกลิ่นหอมนะ สวัสดีครับผมชื่อว่าเหมียวครับ สวัสดีครับ
อันไหน
แม่ดูครับ
อันนี้บึงฉวาก อันนี้เดอะมอลล์โคราช
ซื้อจากเดอะมอลล์โคราชนะครับ น้องเหมียวตัวเนี้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อว่าเหมียวนะคะวันนี้เราจะมาตั้งชื่อกันผมชื่อว่าชื่อเหมียวนะคะผมชอบชื่อเหมียว และผมก็ตัวสีขาวครับ
นี่ชื่อแค่นะครับ
ใช่ครับ ผมเป็นน้องชื่อเหมียวคนนี้นะ แต่ผมอะชอบสวัสดีคุณครูตาตายโรงเรียนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายใช่ สวัสดีครับผมชื่อว่า เหมียวนะคะวันนี้ แล้วก็จะมาทำเยี่ยมมาแล้วใช่มากอดกันแล้วมากอดเรารักกันมากเลยนะคะ
อั
นนี้ก็คือพ่อของใครไม่รู้นะ นี่ค่ะ ว้าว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 ไอ้คือตัวอะไรไม่รู้นะคะ โอ้ชุดโคบินสวัสดีครับคุณชวดหมู
อันนี้
มาแล้วนะครับผม สเปซ
อันนี้คือตัวอะไรไม่รู้นะคะ อันนี้ก็คือไม่รู้มาจากที่ไหนเดี๋ยวขอ อันนี้คือมาจากที่จังหวัดไม่รู้นะคะ
อันนี้ตัวไหนอ๋อไอตัวลีลาคุมะ แม่จำไม่ได้อะเพียวเมเอา
อันนั้นหมีลีละคุมะนะครับหมีลีละคุมะนะครับ
หมีรักคุมะ
ขอโทษนะครับที่ไปนาน ขอโทษ
อันนี้คือเป็น
ไม่รู้ราคากี่บาทใครรู้ก็คอมเมนต์เลย
ใช่ค่ะ นี่ค่ะมีเหมียว สวัสดีครับผมคือเหมียวตัวจริงครับวันนี้เราก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้าทำไมไม่ไหว้เขาล่ะไหว้เขาเร็ว
เห็นไหมผม สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผมชื่อเคนะคะวันนี้ผมจะมาไม่รู้จะทำอะไรอะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำไมเขาถึง นั่งเดินยืนไม่จริงครับผมงงไก่ตาแตกนะครับตะกี้ตาจะแตกแล้ว
ใช่ครับใช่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 สวัสดีครับผมก็ชื่อว่าเหมียวเหมือนกันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สวัสดีครับผมชื่อว่าเหมียวนะครับ ใช่ค่ะอันนี้คือน้องเหมียวนะคะ
ไม่
ใช่
เย็น
สวัสดี
เดี๋ยวบอกก่อนคนนี้เป็นน้องนะครับคนนี้เป็นพี่นะครับเป็นพี่
โอเคกราบเขาไว้ดีๆสวัสดีเขาดีๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเหมียว
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ